ความเครียดชนะทุกอย่าง คืออะไร เดี๋ยว EP นี้ผมเล่าให้ฟังครับ สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาน้ำตาลในเลือดสูง อยากจะหาตัวช่วยในการเอาน้ำตาลออกมาจากกระแสเลือด ลองรับประทานอาหารเสริมกูดกัดดู แล้วคุณจะแปลกใจกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นครับ สั่งซื้อได้ทาง Line ID @WellnessHub ความเครียดนะครับ หรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า stress เนี่ย มันสามารถชนะได้ทุกอย่างเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆเล่าให้ฟัง ว่ามันชนะอะไรบ้าง แต่อย่างแรกนะครับ เรามาทำความรู้จักมาทำความเข้าใจกันว่า แล้วตกลงความเครียดมันคืออะไร ความเครียดก็คือภาวะที่ร่างกายมีการหลั่งฮอร์โมนที่ชื่อว่าคอร์ติซอล มากกว่าปกติ อ่ะ บางคนวัดกันนะ มันวัดกันไม่ได้ถูกไหม บางคนบอกเฮ้ยไม่ได้เครียดเลย เรา คนอื่นเนี่ย คือเจ้าตัวอาจจะรู้สึกไม่เครียด แต่คนอื่นมองเฮ้ยทำไมคนนี้มันดูเครียดจังเลยฮะเห็นไหมมันวัดกันไม่ได้ไงหรือบางทีเราเองเนี่ย เราไม่รู้สึกเครียดนะ แต่ปรากฏว่าคอร์ติซอลทำไมสูงปี๊ดเลยวะ เห็นไหมมันจะต้องมีตัวอะไรตัวหนึ่งที่เป็นตัววัด ก็คือการวัดระดับคอร์ติซอลฮอร์โมน ในร่างกายนั่นเอง ปกติธรรมชาติคอร์ติซอลเนี่ยมันจะมีตอนมันจะ peak ที่สุดเลยคือตอนเช้าเพื่อให้ร่างกายเนี่ยตื่นตัวเห็นไหมตอนเช้า alert ทุกอย่างสมองทำงาน หรือคนที่เป็น อะไรอ่ะ เป็นเขาเรียกอะไรนะ พัฒนาตัวเองเขาก็จะพูดว่าทำงานที่สำคัญที่สุดตอนเช้าเพราะคอร์ติซอลสูงสุดทำให้ alert ทำให้การทำงานมีประสิทธิภาพที่สุดตอนบ่ายทำงานที่ ยากน้อยลงมาที่ไม่ค่อยมีโฟกัสอะไรอย่างเงี้ยเพราะฮอร์โมนคอร์ติซอลเนี่ยมันสูงที่สุดตอนเช้าแล้วมันก็ค่อย drop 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 ลงจนกระทั่งใกล้จะหมด จนตอนเย็นตอนที่เราก่อนจะนอน เพราะฉะนั้นการวัดความเครียดก็คือการวัดระดับคอร์ติซอลนั่นเอง ความเครียดนะครับมันสะสมได้ บางคนเครียดน้อยๆ บางคน เครียดน้อยๆแต่เครียดนานๆมันก็สะสมได้ บางคนเครียดมากๆทีเดียวป้างนะครับกระชูดขึ้นมาเลย บางคนเครียดแล้วก็หายเครียดแล้วก็เครียดแล้วก็ไม่หายเครียดเขาเรียกว่าถี่เกินไปก็ไม่ดีหรือบางทีเครียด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 นะแล้วก็สะสมนานเกินไปก็ไม่ดี คือประเด็นคืออะไรที่มันความเครียดมันสะสมได้อะไรที่มันเยอะเกินไปมากเกินไปนานเกินไปถี่เกินไปเนี่ยมันไม่ดีอยู่แล้ว อันเนี้ย ผมจะพูดในเฉพาะแง่ของฮอร์โมนนะอย่างเดียวแค่แง่ของฮอร์โมนอย่างเดียวก็ยาวแล้วนะ อ่ะมาลองดูกันนะว่าฮอร์โมนคอร์ติซอลเนี่ยมันชนะฮอร์โมนอื่นๆอะไรบ้างเอาเฉพาะ main ฮอร์โมนนะฮอร์โมนหลัก เวลาเราเครียดใช่ไหมคอร์ติซอลหลั่งมากสูงมากกว่าปกติทีนี้มาดูว่าคอร์ติซอลเจอกับฮอร์โมนอื่นๆที่เป็นฮอร์โมนหลักเนี่ย มันจะชนะ อะไรบ้าง ผมเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะ อย่างแรกเลยเนี่ย มันชนะฮอร์โมนเพศ เปรียบเทียบให้เห็นภาพนะ เวลาคุณขับรถคุณนึกภาพตามนะคุณขับรถ อยู่บนถนนสุขุมวิทก็ได้อะถนนอโศกก็ได้รถติดๆเลยนะ3เลนแล้วนะ1 2 3 2เลนก็ได้3เลนแล้วกันนะ3เลน แล้วอยู่ดีๆมันมีรถ รถลงรถตู้โรงพยาบาลมาขอทางขอทางขอทางนะครับเหตุฉุกเฉิน เชื่อไหม3เลนสามารถไปเพิ่มเป็น4เลน เพื่อแหวก ให้รถตู้หรือรถฉุกเฉินเนี่ยไปก่อน ไอ้รถตู้ไอ้รถฉุกเฉินน่ะมันคือคอร์ติซอล ไอ้รถที่อยู่ในบนท้องถนนเนี่ยคือฮอร์โมนต่างๆคุณเจอฮอร์โมนคอร์ติซอลทีเดียวหลบเกลี้ยงนะแพ้ราบคาบเจอคอร์ติซอลทีเดียวนะ เดี๋ยวมาดูนะว่าไอชนะฮอร์โมนเพศชนะยังไง คือฮอร์โมนเพศนะครับไม่ว่าจะเป็น DHEA นะครับฮอร์โมนเพศชายอย่างแรกนะครับ เอสโตรเจน เทสโทสเตอโรนนะครับ DHT อันเนี้ยกลุ่มฮอร์โมนเพศชายนะครับฮอร์โมนเพศหญิง เอสโตรเจนนะครับโปรเจสเตอโรนนะครับอันนี้ไม่พูดเฉพาะหลักๆนะไม่พูด E1 E2 E3 ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย มันอยู่ในกลุ่ม ฮอร์โมนที่ มีวัตถุดิบเดียวกันกับคอร์ติซอล คุณนึกภาพนะ แล้วสิ่งที่น่าตื่นเต้นเป็นอย่างนี้ ทำไมมันเหมือนรถพยาบาลเลยไหม พอวัตถุดิบเดียวกันร่างกายมันจัด priority ให้คอร์ติซอลมันอยู่สูงกว่าฮอร์โมนเพศ เพราะฉะนั้น ถ้ามันต้องการมีความเครียดใช่ไหมมันต้องการจะสร้างคอร์ติซอลมากขึ้นมันไปเอาวัตถุดิบที่เป็นวัตถุดิบเดียวกันเพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้ไอ้พวกเซ็กซ์ฮอร์โมนทั้งหมดเนี่ยที่พูดทั้งหมดเนี่ยอย่าหวัง เขาเรียกว่าโดนคอร์ติซอลดึงวัตถุดิบไปสร้างหมดเลย มันก็เคยเป็นที่มาว่าทำไมเวลาเครียดเมนไม่มา เวลาเครียดจูไม่แข็งเวลาเครียดไม่มีอารมณ์ทางเพศเห็นไหมเวลาเครียดผมร่วงเวลาเครียด เขาเรียกอะไรนะประจำเดือนมาไม่ปกติหรืออะไรเงี้ยหรือตอนที่กำลังจะทำ กิฟต์หรือการผสมเทียมเนี่ยเขาบอกอย่าเครียดนะสบายๆเพราะอะไรพอเครียดปุ๊บ ทำให้การปฏิสนธิมันไม่สมบูรณ์ อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมครับวัตถุดิบเนี่ยมันมาอย่างเดียวกันแต่ประเด็นคือร่างกายจัด priority ของคอร์ติซอลมาก่อนเพราะฉะนั้นหลบทางเลยครับวอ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 คอร์ติซอลมาแล้วเซ็กซ์ฮอร์โมนทั้งหมดหลบแหวกให้หมดเจอคอร์ติซอลแหวกทีเดียวชนะเกลี้ยง ฮอร์โมนที่2นะครับก็คือเมลาโทนิน เมลาโทนินเนี่ยมันจะทำตรงข้ามย้อนแย้งกับคอร์ติซอล คือตอนเช้าเนี่ย ตอนกลางวันน่ะ คอร์ติซอลจะเยอะในขณะที่ตอนกลางคืน เมลาโทนินจะเยอะ แล้วพอกลับกันตอนเช้ามาอีกคอร์ติซอลเยอะบอลมันจะทำงานตรงข้ามอย่างเงี้ย ทีนี้ถ้าใครเนี่ยมีความเครียด ไป อะไรก็แล้วแต่แล้วเผอิญว่าคอร์ติซอลมันมาขึ้นตอน 3 ทุ่มตายละ คุณเคยเจอเหตุการณ์ไหม บางทีแบบกำลังจะนอนแล้ว โทรศัพท์งานเข้าหรือ อะไรก็ไม่รู้อ่ะมันมี interact มันมีเขาเรียกนะ interrupt เข้ามา มีงานโทรเข้ามามีงานด่วนเข้ามาลูกน้องโทรมา ไฟไหม้โรงโกดังอะไรต่างๆเงี้ยอยู่ดีปุ๊บ หลังปี๊ดขึ้นมานอนไม่หลับเลย เมลาโทนินนะต่อให้มันจะเป็นตัว ควบคุม การนอนกระตุ้นทำให้รู้สึกอยากนอนและควบคุมจังหวะการนอนทำให้คุณนอนหลับหลับนอนนอนนอนจนกระทั่งถึงเช้าเนี่ย มันเจอคอร์ติซอลนะมันก็ พ่ายแพ้ราบคาบ คอร์ติซอลเนี่ยเหมือนเปรียบเสมือนนางร้ายที่โอ้โหพลังอำนาจนี่ทำลายล้างสูงปี๊ดเลย คุณมาเจอนางเอกแบบ เรียบร้อยมาเจอนางเอกที่แบบพูดเพราะพูดช้าๆเนิบๆไม่มีทางสู้ได้ตายยังเครียดนะครับเจอนางร้ายทีเดียวเอางี้เปรียบเทียบไปเห็นภาพเหมือน ไม่รู้เดี๋ยวนี้นางร้ายใครนะ <laughs> สมมติมีนางร้ายสักคนหนึ่งแล้วไปเจอ แอปทักษะออนเงี้ยคุณนึกภาพออกไหม นางเอกเงี้ยแล้วคุณคิดว่าเขาไปสู้เลยไหวเมลาโทนินเจอคอร์ติซอล เรียบร้อยคืนนั้นไม่ได้นอนนะครับ ฮอร์โมนที่3นะครับก็คือฮอร์โมนไทรอยด์นะครับ ไทรอยด์เนี่ยมันคือฮอร์โมนที่ สั่งการทำให้เกิดการเผาผลาญของร่างกายเมตาบอลิซึมเกิดความร้อนเกิดพลังงานทำให้ร่างกายเนี่ย สามารถไปต่อได้มันคือพลังงานแต่ถ้าสมมุติว่ามันเจอคอร์ติซอลเข้ามาก่อกวนปุ๊บเนี่ยธรรมชาตินะครับอันนี้อาจจะลึกเลยนะ ในต่อมใต้สมองมันจะหลั่ง TSH นะครับฟังไว้ผ่านๆแล้วกันเวลาคุณไปตรวจไทรอยด์เนี่ยเขาจะมีการตรวจตรงนี้แหละ สั่ง TSH ออกมาเพื่อไปสั่งให้ต่อมไทรอยด์ที่อยู่เนี้ยตรงคอเนี่ยมันหลั่ง T4 ออกมาไทรอยด์ประเภทหนึ่งชื่อว่า T4 เสร็จแล้วปุ๊บมันก็ต้องไปเปลี่ยนแปลงเป็น T3 ที่ อวัยวะปลายทางที่ทำให้เกิดการใช้งานประเด็นคือการเปลี่ยน T3 เป็น T4 เนี่ยถ้ามันเจอคอร์ติซอลเนี่ยมันจบเลยนะ มันขวางการเปลี่ยน T3 เป็น T4 เพราะปลายทางสุดท้ายร่างกายจะใช้ active form ของไทรอยด์ฮอร์โมนก็คือ T3 มันเจอไทรอยด์เข้าไปปุ๊บจาก T3 เปลี่ยนเป็น T4 ไม่ได้เพราะฉะนั้นคนพวกนี้ ปรากฏว่าไปตรวจTSH สูงปี๊ดเลยนะ T4 สูงปี๊ดเลยแต่ free form หรือว่า T3 เนี่ยกลับน้อยเพราะมันเปลี่ยนไม่ได้มันใช้งานไม่ได้คุณเคยเจอปัญหาไหม ทำไมมันบวมจังเลยวะควบคุม การกินแล้วนับ IF อย่างนั้นอย่างนี้ <coughs> ขอโทษครับ อย่างนั้นอย่างนี้ ปรากฏทำไมมันบวมๆฉุๆโดยเฉพาะไขมันที่อยู่ตรงช่องท้องเนี่ยมันมีเยอะ เพราะอะไรครับเพราะคอร์ติซอลมันชนะไทรอยด์ฮอร์โมนนั่นเอง ฮอร์โมนถัดมานะครับฮอร์โมนที่4อินซูลิน อินซูลินก็เกี่ยวข้องกับอะไรเกี่ยวข้องกับตับอ่อนพอเวลาเรากิน โอ้ยขอโทษครับ <laughs> จาม2รอบเลยไม่รู้ใครบ่นถึงนะครับ อินซูลิน พอเวลาเรากินอาหารอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นคาร์โบไฮเดรตนะไม่จำเป็นต้องเป็นน้ำตาลนะคือคาร์โบไฮเดรตไม่ว่าจะเป็น complex คาร์โบไฮเดรตหรือเป็น simple คาร์โบไฮเดรตเนี่ย เข้าไปมันจะกระตุ้นทำให้อินซูลินหลั่ง แต่ทีนี้ประเด็นคืออะไรมันย้อนแย้งกับคอร์ติซอลไง อินซูลินเนี่ยมันเจอคอร์ติซอลเข้าไปนะมันงงเลย งงคืออะไรอินซูลินมันต้องการจะเอาน้ำตาลออกจากเลือด เข้าไปเก็บ ในเซลล์เอาน้ำตาลออกเลือดนะ ปรากฏว่าไอ้เนี่ยมันทำงานตรงข้ามมันต้องการเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดเพราะมันต้องการทำให้เราเนี่ยตื่นตัวอยู่รอด อยู่ในสภาวะที่พร้อมที่จะเอาตัวรอดเพราะฉะนั้นน้ำตาลในเลือดมันจะสูง มันเลยกระตุ้นทำให้เพิ่มโอกาสในการเป็นดื้อต่ออินซูลินหรือว่าโรคเบาหวานชนิดที่2นั่นเองก็คือ insulin resistance นั่นเอง พออินซูลินเจอไอ้นี่เข้าไปปุ๊บงงเพราะฉะนั้นคนที่เครียดมากๆนะครับเครียดสะสมเนี่ย มันเพิ่มความเสี่ยงเพิ่มโอกาสที่เซลล์คุณเนี่ยมันจะดื้อต่ออินซูลินหรือเป็นโรคเบาหวานนั่นเอง นะครับ ลึกซึ้งหน่อยนะแต่ก็น่าจะเป็นประโยชน์ ฮอร์โมนอย่างสุดท้ายนะครับที่ คอร์ติซอลชนะก็คือ growth hormone อันนี้พูดเฉพาะในมุมของฮอร์โมนหลักๆเองนะ growth hormone ก็คือฮอร์โมนที่จะต้องส่งไม้ต่อมือเมลาโทนินหลั่งปุ๊บทำให้อยากนอนปุ๊บถ้าคุณนอนหลับลึกอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มืดสนิทนะครับ น้ำตาลในเลือดต่ำๆไม่ได้กินมื้อก่อนนอนลดมื้อดึกหรือไม่กินเลยนะครับ ยิ่งกระตุ้นนะครับมีโปรตีนครบมีกรดอะมิโนที่จำเป็นในการสร้างปุ๊บทำให้ growth hormone หลั่ง แต่ไอ้ฟังก์ชันทั้งหมดเนี่ย จบเห่เลยนะถ้าเจอคอร์ติซอลเข้าไปเจอความเครียดเข้าไป คุณลองนึกภาพอย่างที่เมื่อกี้ผมบอกเมลาโทนินคุณไม่ได้นอนน่ะ มันอย่าหวังเลยเพราะถ้า growth hormone จะหลั่งได้มันจะต้องมีเมลาโทนินมาเป็นไม้แรกก่อนเหมือนวิ่งผลัดอ่ะ ไม้ที่1ก็คือเมลาโทนินไม้ที่2ก็คือ growth hormone ถ้า คุณเอา2อย่างเนี้ยไปขวางด้วยคอร์ติซอลขวางด้วยความเครียดปุ๊บ ไอ้ process ตรงเนี้ยกำลังจะส่งสมมตินะกำลังวิ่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 งเมลาโทนินวิ่งวิ่งวิ่งเฮ้ย growth hormone ยื่นมือมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บกำลังส่งเจอคอร์ติซอลตบป้างคว่ำเลย ไม้หลุดมือ คือมันไม่สามารถที่จะหลั่งได้มันขัดขวางการหลั่งของโกรทฮอร์โมนนี่คือเหตุผลที่ว่าเครียดแล้วทำไมหน้าแก่เครียดทำไมหน้าเหี่ยวเครียดแล้วทำไมผมหงอกเครียดแล้วทำไมแก่ก่อนวัยเพราะโกรทฮอร์โมนมันหลั่งไม่ได้ มันซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในตอนนอนไม่ได้ไม่ดีนั่นเอง อ่ะสรุปสุดท้ายนะครับ ความเครียดเนี่ยสามารถชนะได้ทุกอย่างใน EP นี้พูดเฉพาะในแง่ของฮอร์โมนเท่านั้นยังไม่พูดถึงระบบอื่นๆเลยนะมันก็สามารถชนะ ฮอร์โมนเพศนะครับฮอร์โมนเมลาโทนินฮอร์โมนไทรอยด์ฮอร์โมนอินซูลิน โกรทฮอร์โมนชนะได้หมดเลยเปรียบเสมือนกับที่ผมบอกว่า รถในถนนเนี่ย ต่อให้ติดแค่ไหนนะ ไอฮอร์โมนนู้นฮอร์โมนนี้คุณยังไปไม่ได้เลยคุณเจอว่ารถมาข้างหลังคุณยังต้องแหวก ให้กับคอร์ติซอลหรือว่าความเครียดเนี่ยไปก่อนเสมอ สำหรับท่านไหนนะครับที่ดูแล้วชอบรู้สึกว่าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์ ถ้ารู้สึกว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นรอบข้างก็กดแชร์ ถ้าคุณมีเป้าหมายเดียวกันนะครับอยากดูแลสุขภาพแบบองค์รวมก็กดติดตาม ถ้าไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ